เกิดมาแล้วควรใช้ชีวิตอย่างไร มุมมองของการใช้ชีวิตอยู่ที่การให้ความสำคัญ ดังที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ ปยุตโต เคยกล่าวเอาไว้ว่า มนุษย์นั้นมีศักยภาพมาก ถ้าเราเอาชีวิตนี้ไปทำความดี ก็จะทำได้มาก แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้านำไปทำความเลวร้าย ก็จะทำได้มากเช่นเดียวกัน ในเรื่องนี้ท่านได้แบ่งทัศนะในการมองของมนุษย์เอาไว้เป็นพวกๆ ว่าแต่ละพวกนั้นเขามีมุมมองอย่างไรกัน ประเภทแรกมองว่า เราเกิดมาทั้งทีชาตินี้ไม่ยืดยาวนัก อยู่กันชีวิตหนึ่ง ในเวลาที่ยังแข็งแรงหาความสุขได้ ก็รีบหาความสนุกสนาน ใช้ชีวิตสำเริงสำราญกันให้เต็มที่ เพราะไม่ช้าก็ตาย ชีวิตก็จะหมดไป นี่คือทัศนะของคนพวกหนึ่ง ซึ่งมีมาแต่โบราณในสมัยพุทธกาลก็มี ประเภทที่สองมองว่า คนเราเกิดมาเพื่อใช้กรรม เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตนี้จึงเป็นเพียงการคอยรับผลกรรมที่ทำมาในปางก่อน มองแบบนี้แทบจะตรงข้ามกับแบบแรก ให้หาความสนุกสนานกันให้เต็มที่ แต่มุมมองที่สองมองไปที่ใช้หนี้กรรม เลยค่อนข้างสลดหดหู่ ประเภทที่สาม มองความคิดของพระพุทธเจ้าที่ทรงอุปมาอุปไมยเอาไว้ว่า ชีวิตนี้เปรียบเสมือนช่างร้อยดอกไม้หรือนายมาลาการ ผู้ฉลาด เก็บดอกไม้ สีสันวรรณะต่างๆ จากกองดอกไม้กองหนึ่ง มาร้อยเป็นพวงมาลัยบ้าง จัดแจกันบ้าง จัดเป็นพานบ้าง ทำให้เป็นรูปร่างต่างๆ ที่สวยงามอย่างหลากหลายได้ฉันใด คนเราเกิดมาแล้วชาติหนึ่งก็ควรใช้ชีวิตนี้ทำความดีให้มากฉันนั้น ประเภทนี้เป็นการมองดูชีวิตของคนเรานี้ว่าเป็นที่ประชุมของส่วนประกอบต่างๆ มากมาย ซึ่งทางพระเรียกว่าขันธ์ห้า รวมเข้าเป็นชีวิตของเรา สิ่งเหล่านี้ก็คล้ายๆ กับกองดอกไม้ คือยังไม่ดี ไม่สวยงาม ไม่ปรากฏคุณค่าอะไรออกมา มันก็กองอยู่อย่างนั้น ทีนี้เราเอาชีวิตของเราที่ตั้งอยู่อย่างนี้เอามาทำความดี ถ้าเราเอาชีวิตนี้มาใช้ทำความดี ก็ทำได้มากมาย หรือในทางตรงกันข้าม จะทำความชั่วก็ทำได้มากมายเช่นเดียวกัน เพราะมนุษย์มีศักยภาพมาก แต่ในทางธรรม ถ้าเอาชีวิตนี้มาทำความดี ก็จะทำความดีได้มากมาย เราจะเห็นว่าคนที่มีความมุ่งหมายในชีวิตแน่นอนแน่วแน่ในการทำความดี สามารถใช้ชีวิตชาติหนึ่งที่มองเห็นเป็นร่างกาย ยาววาหนาคืบ กว้างศอกเท่านี้นี่เอง ทำสิ่งที่ดีงามได้มากมายมหาศาล สร้างสังคม สร้างชุมชน สร้างประเทศชาติ ตลอดจนสร้างอารยธรรมของโลก เป็นความดีงามมากมายเหลือเกิน ประเภทที่สี่ เป็นมุมมองของมนุษย์ ที่มองว่าชีวิตของคนเรานี้เป็นเรื่องของการพัฒนาตนเอง การใช้ชีวิตหรือการดำเนินชีวิตก็คือการฝึกฝนพัฒนาตนเอง หรือพัฒนาชีวิตนี้ให้มีความดีงาม ถึงความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ทัศนะนี้มองว่าคนเราเกิดมาไม่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง ชีวิตคือคนเรานี้เมื่อเกิดมาเริ่มต้น ก็มีอวิชชา มีความไม่รู้ และยังไม่มีความสามารถอะไรต่างๆ แต่เราสามารถพัฒนาชีวิตของเราได้ ฝึกฝนตนเองได้ พระพุทธศาสนาถือว่า มนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ และเป็นสัตว์ที่ฝึกได้เป็นพิเศษยิ่งกว่าสัตว์ชนิดใดๆ มนุษย์นี้ถ้าไม่ฝึกแล้วอาจจะต่ำทรามหรือด้อยกว่าสัตว์ทั้งหลาย เพราะสัตว์ทั้งหลายยังอาศัยสัญชาตญาณได้มากกว่ามนุษย์ จะเห็นได้ว่าสัตว์หลายอย่างพอเกิดมาก็เดินได้เลย ว่ายน้ำได้ หากินได้ สู้สัตว์อื่นได้ ถ้ามนุษย์ไม่มีการฝึกฝนก็แพ้สัตว์ทั้งหลาย แต่ถ้าฝึกฝนดีแล้วก็ไม่มีสัตว์ชนิดใดสู้ได้เลย บทสรุปของการมองชีวิตที่ได้กล่าวมานี้ เมื่อเกิดมาแล้วก็มีการสิ้นสุดชีวิตนี้ มีช่วงเวลาอันจำกัด คนละไม่เกิน 70 ปี 80 ปี 90 ปี ไม่ยืนยาว เพราะฉะนั้นจึงควรคิดกันว่าจะใช้ชีวิตกันอย่างไรดี แต่ทั้งหมดนั้นก็มามองกันที่ว่า มีการเกิดและมีการตายอยู่หัวท้ายแล้ว ในระหว่างนั้นจะทำอย่างไร ทั้งหมดนี้เป็นมุมมองที่ควรจะนำมาใช้เป็นหลักปฏิบัติ ใครจะเลือกอย่างไรก็พิจารณาได้ด้วยตนเอง สำหรับท่านผู้ฟังที่มีบทสรุปของการใช้ชีวิตในการมองชีวิตอย่างไรก็ขอได้โปรดแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้ หรือมีข้อแนะนำบางประการที่จะแนะนำก็แนะนำได้ และขอให้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปอื่นๆ ต่อไป